เอาละครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ call กับ return นะครับผม โดยผมจะยกตัวอย่างการใช้คำสั่ง jump นะครับผม ดูตามคำสั่งนะครับ ผม move r1 r2 นะครับผม แล้วผมก็ jump ไปตำแหน่งหน่วยความจำที่ 0123h ก็คือตำแหน่งนี้ นะฮะแล้วผมก็สั่ง and move แล้วผมก็สั่ง jump กลับไป ตำแหน่งนี้ถูกไหมครับ เสร็จปุ๊บผมก็ทำ and jump jump กลับมา แล้วผมก็ move jump มันกลับไปที่เดิม จะเห็นว่าชุดคำสั่งผมมันไม่สามารถลงไปต่ำกว่าตำแหน่ง 0006h เนี่ยถึง 0122h มันจะไม่สามารถทำงานได้ ถ้าผมใช้ jump นะครับผม งั้นเราจึงต้องใช้ call กับ return มาช่วยในการแก้ไข คำสั่ง jump ที่มันติด limit ในการใช้นะครับผม เรามาลองดู ถ้าผมเปลี่ยนไปใช้ call กับ return คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ move เสร็จ move r1 r2 เสร็จปุ๊บผมเปลี่ยนจากอันเดิมที่ผมใช้ jump ผมใช้เป็น call แทน call 0123h ก็คือผมจะเรียกใช้ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งเดิมนะครับผม แล้วก็ move แล้วผมจะเปลี่ยนไปใช้ return return เนี้ย มันจะ return กลับไปที่ บรรทัดถัดไปจากตำแหน่งที่เราเรียกใช้ call นะครับผม เช่นผม call มานี่ปุ๊บ ผม return กลับ ผมก็ return กลับไปนี่นะครับผม ตำแหน่งข้างล่างบรรทัด call ต่อไปผมก็ and แล้วผมก็ call อีก call เสร็จปุ๊บ ผมก็ลงมาทำคำสั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับผม แล้วผมก็ return อันนี้ก็จะกลับไปที่ตำแหน่ง อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง 0006h นะครับผม ผมก็จะทำคำสั่งลากจากนี้ลงไปเรื่อยๆ จนจบนะครับผม ครับแล้วเรามาลองดูว่า call กับ return เนี่ย ข้างในมันเป็นยังไงนะครับผม โดยมาดูที่ PC นะครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นคำสั่ง call นะครับผม call ก็จะเป็นการ push PC แต่ PC เนี้ยเหมือนกับว่าเราเอาข้อมูลเข้าไปเก็บใน PC ถูกไหมครับ เราก็ต้องทำการ add PC ก่อน เพื่อ เรียกเพื่อเหมือนกับว่า เอา stack pointer มาชี้ครับว่าตำแหน่งที่เราต้องการใส่ข้อมูลไปมันอยู่ที่ไหน อ่ะฮะ ต่อไปผมก็ทำการ jump อ่ะฮะ ก็ jump ไป ก็เหมือนกับว่าใส่ข้อมูลเข้าไปนั่นแหละครับ ต่อไปเป็นการ return ค่า return ค่าเนี้ยก็เหมือนกับว่าผมมี stack นะครับผม อันนี้ก็เป็นค่า PC ที่ผมใส่ไว้เมื่อกี้อ่ะฮะที่ stack pointer ที่ผมชี้ไว้ที่ผมทำไว้ตอนแรก ผม pop PC ก็คือเหมือนกับว่าผมดึงอันเนี้ยออก ถูกไหมครับ ไปที่ address bus อ่ะฮะ พอดึง address bus เสร็จปุ๊บ ตำแหน่ง stack pointer ผมก็ต้องลงมาข้างล่าง ก็เหมือนกับว่าเป็นการอ่านคำสั่งต่อไปนะครับผม ขอจบการรายงานไปแค่นี้ครับผม